còn toàn phật làng cả đủ cả con mượn này này xài phép này làng thâu có đủ không? phía trộn là ล้างเตากระดูกคนทีเสียชีวิตไปแล้วนะคะพี่น้องใส่แป๊บใส่น้ำหอมค่ะน้ำเป๊ะล้างสะอาดแล้วก็ใส่โถแก้วนะคะโถกระดูกคนไว้ค่ะตัวเด็กพี่น้องก๊าลังแก้ก๊าลังแก้ล้างอีกร่างกระดูกนะคะนี่ล้างกระดูกคนที่เสียชีวิตค่ะพี่น้องเออเออเย้เย้

ล man, ้างให้สะอาดแล้วก็ชิมมาใส่ขวดตัวนี้นะขวดโลแก้เนี่ยครับพี่น้องออสยะเด้อไปจังโจ้อย่ากูนะบูเด้อคนยเเดียนี่นี่ยเยเยนียนาเยเนเนี่่เน

មិនដាក់ក្បងទៅចាំឡើងទៅទៅក៏ហូបលុយមិនយកកាលឡើងឡើយយកមកកាលឡើងមកគីព្រោះតែនិយាយទៅគីណោះ18 18 3 0 3 0ដែរ18ជ័យភូទេ3 8 3 1 7 3 1 3 8 8 3ទៅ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  ก็เการสปนึ่งแปหนึ่งคุให้โชคใหาลาบเดี๋ยพี่น้องฟังเอาเออทด้เขาไมไหมเลอดเลยไ้เลยได้เยไเลยไเยได้เยไดเลยได้ได้เลบด้เขด้เใจได้เลยได้เลยได้เล้ลยได้เลยได้เลยได้เลยไดเลยได้เยได้มลยเย้เเลย้เลยด้เลยได้เลคได้ดยังพเลยไดดเเ้อไ ปศ18อ8 4อ่อ18สามคนสามองค์นี่สาองค์แปดขบมอสามองค์กปศ18มดสองค์หันเออปเอาด้อปเอาทางเขาแล้วเออทางาเด้อ fc เด้อทารกดูเนี่นี่นี่เอามาเด้อหาเใส่แล้วคาะน้ำหอมใส่แล้ว มันยังมันน้ามันยังบมันมืดเลยไปตองตองปุนวางก่ด้ไปตองไปตองกุ้งที่มั้บตองนั้นนะนี่เพื่อนีกำลังเอาไปตองไปต้งองบปตองปาองไตอไปตไปตองไปตองไอไปตอไปงปตองขปตแงไนองไปตองตงองไปตรงปองไปตปองไองไปตปตนององตตองอหอป็นปอ ทํามสิบสองร่างกายมีสามสิบสองติดเจ้าแบบติดตั้ใจ่จ่อเล้ข้าเอออาจารย์สีก็จังงงิืเงขาอะไรเนี่ยสสิบสองนับเลยับลงแวลงแลสองลานนับีนังมาทำ ไธรรมดาเ่าเนี่ยนะมธรมดได้กำนดแ้นาะเปทำเป็นรูปล่างคนที่เสียชีวิตนะครับพี่น้องมีเงินเรียนบาทสามสิบบาทแล้วก็ใบตองสามบสอใบ อัอดีตมันมาอะไรหกพ้นแปดไปอันนีมันไปมาเดนเซ็กนึ่งตอนห้าไปเฟซเจ็ดไปอีแปดรับไปโตไปก่ตกทางนี้ยอ่อนแบบไม่งานเรื่อปีบบใส่เสื้อผ้าอยู่กว่าตีม่หนีเด็กสองเทปจ้า แพไปใส่สีเนาะใส่เลยกรดูเลยนาะดใส่ไม่ดมางเนัเลอกตเงานบักโลเีกก่ตร้อไหนเจี๊ไวให้จุกระดอกระดอกเลยม้วนเนี่นนะม้วนเอาม้วนอะม้วนบิดบิดนามครับบิดนามเวียดนามออกกระดูกทีดึงนี่เหมกมาหาพีเนาะ

จานกลมเลยกลมดอกเลยทูบคืออะไรทูบปักปักเลยข้าไในปักเลยข้าไในปักส่วนหม้อกระเบื้อบอกปักส่วนใดก็ได้ส่วนใดก็ได้ใส่กระตูหัวใจมาเลยเป็นยังเสร็จปักเลยน้องเขาปักทุบเลยนะคะแม่เพียรปักทุบให้น้องทรายค่ะปักเลขค่ะบอกเลขหนเด้อให้ใจจะานิเด้อมาล้างสามตัวตรงๆเลยเออบอกเลขกให้โชคให้ลาบหนเด้ออย่าตายซื่อๆเด้อตายให้มีประโยชน์เด้อเลขเท่าไหร่ ទៅចាំចាំចាំនេះចាំ வை ចាំ வை ចាំ வை នាងកឡា184ចានជីបូជី3138 1818តែមេលេខ வை ចឹងទីប៉ាក់ប៉ាក់80ទៅបើនេះឲ្យពេនឹងពេដែរប៉ានេះអូអូចាំធូបបានអត់ធូបពីនេះចាំធូបបានអាចត្រូវឲ្យគេเนาะធូបពីទៅប៉ាក់ប៉ាំងនេះឡើយ ักเอดเเเยจงเยไ่เดาเุนเดเเี้ยงก็ปักจุดทูะเช็กปิ่งเลยนะโเหเิดเอาไปยัดมาหครับเอาไเยดรับควันควันควันนี่มันก็ปูแดงก็ปูแดงหัวลูกหล่าอยู่ไกลเขารอกคันปเเทพี่นกมานี่เกษตรเป็นร่างกคนเลยนทูปขด ที่ดูที่เป็ดเออที่เป็ดโซนเดิมเลยนะเอ้โซนเดิมเลยอปักอนมูดไอ้ชิโซนเดิมมาสิ่โชกันครัพี่น้องจะเป็นยังไงบอกตามตัวตรงๆเลใครโชกใครลาบเด้อเนาะเออมันตะกาเสื้อผ้าบอลนาเสื้อผ้าเข้าไปเข้าไป đó là cái <laughs> bao cái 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 cái